วิธีเก็บเงินได้เร็วสำหรับนักเรียน เพิ่มเงินในกระเป๋าได้ สิบ เท่า แค่เข้าใจเรื่องนี้ หนึ่ง จดรายจ่ายในแต่ละวัน จดบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวันเป็นประจำ ไม่ว่าเราจะได้รับเงินรายวัน หรือรับเงินรายเดือน ก็จดลงไปให้รู้ว่ามีรายรับเท่าไหร่ และจดทุกยอดใช้จ่าย เราจะได้รู้ว่าแต่ละวันเราใช้เงินกับอะไรมากที่สุด สอง รู้จักสูตรออมเงิน หกสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ลองแบ่งรายรับออกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือค่าอาหารค่าขนมค่าเดินทาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเก็บไว้ซื้อของที่อยากได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือหยอดกระปุกออมสินไว้เพื่ออนาคต สาม พกเงินเท่าที่จะใช้เท่านั้น ให้พกเงินเท่าที่ใช้ และใช้เงินเท่าที่พก ต้องใจแข็ง แน่วแน่ คิดว่าลำบากวันนี้สบายวันหน้า สี่ นำเหรียญหยอดกระปุก เก็บเศษเหรียญลงกระปุกให้หมด เก็บรวบรวมไว้ทุกวันเป็นประจำให้กลายเป็นนิสัย ห้า เก็บแบงค์ ยี่สิบ บาท ลองเก็บแบงค์ ยี่สิบ บาทที่ลงท้ายด้วยเลขนำโชคของเรา เช่น ถ้าเจอแบงค์ ยี่สิบ ที่ลงท้ายด้วยเลขเก้า ก็ให้เก็บหมดห้ามใช้แบบนี้จะทำให้เราเก็บเงินได้ง่ายขึ้น